เริ่มแรกนะครับให้เรานะครับหาแอปพลิเคชัน ไลน์ ก่อนนะครับพอเราเจอแอปพลิเคชัน ไลน์ เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรากดค้างที่ตัวแอปนะครับ พอเรากดค้างเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรามาเลือกที่ตัว i ตัวนี้นะครับ พอเรากดเข้ามาที่ตัว i เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราแตะที่หัวข้อบนสุดตัวนี้นะครับก็คือคำว่าการแจ้งเตือนตัวนี้นะครับให้เราแตะเข้าไป พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าของใครนะครับด้านบนเนี่ยมันเป็นสวิตช์ปิดไว้แบบนี้ให้เรามาโยกสวิตช์เปิดนะครับ พอเราโยกสวิตช์เปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาดูนะครับว่าเราติ๊กนะครับหัวข้อข้างบนสุดนี้ไว้หรือเปล่านะครับอนุญาตเสียงและการแจ้งเตือนนะครับให้เรามาติ๊กที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับสามอันข้างล่างเนี่ย เราต้องแตะนะครับแตะไว้อย่างนี้หมดเลยนะครับให้มันเป็น ลูกศรนะครับเนี่ยที่เป็นขอบสีน้ำเงินแบบนี้ให้เรามาติ๊กที่ทุกอันแบบนี้เลยนะครับพอเราติ๊กทุกอันเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรากดออกนะครับกดออกไปที่หน้าหลักก่อนนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชัน ไลน์ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับเลือกที่คำว่าหน้าหลักตัวนี้นะครับที่เป็นรูปบ้านนะครับ แล้วก็นะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกที่รูปฟันเฟืองตัวนี้นะครับด้านมุมบนขวามือนะครับ พอเราเข้ามาที่หน้านี้เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนนะครับเลื่อนหานะครับคำว่านะครับ การแจ้งเตือนตัวนี้นะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าด้านบนของใครเนี่ยนะครับมันเป็นสวิตช์ปิดอยู่ตรงนี้ครับหัวข้อการแจ้งเตือนเนี่ยให้เพื่อนนะครับมาโยกสวิตช์เปิดตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็นะครับให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนหาหัวข้อนะครับ การแจ้งเตือนตัวนี้นะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ อ่าถ้าใครนะครับหัวข้อเนี้ยถ้าใครปิดไว้นะครับด้านบนเนี่ยถ้ามันปิดไว้ให้เราโยกสวิตช์เปิดนะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่าการแจ้งเตือนตัวนี้นะครับเนี่ยหัวข้อนะครับแล้วก็แสดงเป็น pop-up พวกนี้นะครับให้เราโยกสวิตช์เปิดให้หมดเลยนะครับเนี่ยการสั่นนะครับสัญลักษณ์แอปนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็พอเราเปิดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันยังไม่การ ไม่แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนนะครับเข้ามาที่ Play Store ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับให้ ค้นหานะครับแอปพลิเคชัน ไลน์ ตัวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับที่ ค้นหานะครับพิมพ์คำว่า ไลน์ นะครับก็คือเราจะหาแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับให้เราแตะเข้าไปนะครับ ถ้าของใครนะครับแอปพลิเคชัน ไลน์ ตัวนี้ มันขึ้นว่าให้อัปเดตนะครับก็ให้เพื่อนนะครับกดที่คำว่าอัปเดตด้วยนะครับตัวแอปมันจะอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เท่านี้นะครับการแจ้งเตือนนะครับของแอปพลิเคชัน ไลน์ ของเรานะครับก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ถ้าใครลองทำตามคลิปนะครับแล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ